ผมอันนี้คือสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของเจ้าสัวนะครับโอ้โห นี่มันตกมาจากต้นไม้ครับมันเป็นกระรอกป่า นะนี่เป็นลูกมันอยู่เลย เอาไปปล่อยคืนแล้วมันไม่ยอมไปหาแม่มันนะมันไต่ขึ้นมือคุณพ่อมาเลย ครับตัวนี้มันชื่ออะไรครับเจ้าสัว
ชื่อจอ
อ๋อมันชื่อจอร์จใช่ไหมมันเป็นตัวผู้ใช่ไหมครับ มันมีจุจู นี่มันเชื่องมากเลยนะครับนี่เอามันมาอยู่ได้ประมาณ 3-4 วันแล้วครับ มันไม่ไปไหนเลย มันไม่กัดด้วยนะมันไม่ดุด้วยนะ ไม่ดุก็เลยต้องเลี้ยงไว้ เสร็จแล้วกรงที่มีอยู่มันก็เล็กครับ เดี๋ยว EP ต่อไปเราจะไปทำกรงให้เจ้าจอร์จกันใช่ไหมครับเจ้าสัว ทำกรงให้มันกัน เราจะไปดูครับเราจะทำกรงต้นทุนต่ำ ว่างบในการทำกรงเรามันจะกี่บาทกันนะครับ เชื่องมากเลยครับเจ้าจอร์จใช่ไหม
ใช่
เจ้าจอร์จเชื่องมากเลยนะจับป้อนได้สบายเลยนะ ใช่ไหมกินอาหารกับมือคนเลยนะ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่ามัน มาแค่ 2-3 วันแล้วมันจะ เชื่องอะไรขนาดนี้ เลยจำเป็นต้องเลี้ยงมันไว้ครับ เจ้าจอร์จ เจ้าจอร์จเพื่อนใหม่เหรอ เจ้าจอร์จเพื่อนใหม่เจ้าสัว ทำไมเจ้าสัวถึงชอบสัตว์ล่ะครับ
เพราะว่า มันเชื่อง
มันเชื่องอ๋อเจ้าจอร์จมันเชื่องอะไรชอบมันเหรอ
ใช่
ไม่กัดเราเลยนะ โอเคเจ้าจอร์จนะกินใหญ่เลย โอ้โหอร่อยเลยอร่อยเลย จอร์จอะไรเลย ไประหว่างกินรออยู่นี่ทำกรงกันดีกว่า ทำกรงดีกว่า ไปเลยบ๊ายบายบ๊ายบายครับไปเดี๋ยวไปทำกรงกันดีกว่าครับบ๊ายบาย จอร์จ